สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจของโคนันเมืองไทยนะครับวันนี้มาแบบเฉพาะกิจนะครับเนื่องจากว่า วันนี้มีเรื่องร้อนๆนะครับเพิ่ง ไปจับกุมนะครับคนที่แอบอ้างนะครับ ชื่อของ พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็มีการแอบอ้างชื่อผมด้วยนะครับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ในกรณีวันนี้นะครับเราก็ได้มีการบูรณาการกันนะครับระหว่างชุดสืบสวนสน.พระโขนงแล้วก็ผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคมนะครับพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญนะครับซึ่งได้รับคำสั่งจากผู้บังคับการกองปราบปรามพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชสืบเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายนะครับเข้ามาร้องเรียนกับทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ว่าถูกนาย เจติพัฒน์นะครับซึ่ง มากันโชคทรัพย์นะครับโดยแอบอ้างเป็นน้องชายของพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมลนะครับซึ่ง ในการแอบอ้างครั้งนี้ ก็มีการ เรียกรับเงินนะครับในการกันโชคทรัพย์เนี่ย นะครับจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับเราได้มีการพาผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความที่สน.พระโขนง นะครับตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีการนะครับบูรณาการกันในการ นะครับ ล่อซื้อโดยการให้ ผู้ต้องหาเนี่ยมารับเงินที่ ห้างแห่งหนึ่งในสุขุมวิท ห้าสิบสี่ นะครับ หลังจากที่ ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ ได้มีการติดต่อมาเพื่อจะขอเงิน นะครับในการที่ อ้างว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ยก็จะเอาบังหมัดคลองตันนะครับซึ่งเป็น ภาพของบังหมัดคลองตันเนี่ยที่ไปอุ้มคนนั้นคนนี้เนี่ยมาข่มขู่ผู้เสียหายนะครับแล้วก็ได้มีการอ้าง ถึงพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมลผู้ช่วยผบตรซึ่งตัวเองอ้างว่าเป็นน้องชายนะครับแล้วก็ได้มีการอ้างผมเนี่ยนะครับว่าเป็นพรรคพวกของผมเนี่ยนะจากนั้นเนี่ยหลังจากที่มารับเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทแล้วทาง นะครับปคมแล้วก็สืบพระโขนงเนี่ย ก็ได้มีการจับกุมทันทีนะครับ ซึ่งได้นำตัวไปสอบสวนที่ปคมนะครับซึ่ง ทางผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ ให้การ ยอมรับบางส่วนเขาเรียกว่าภาคเศษนะครับแล้วก็ ขณะนี้นะทางปคมก็ส่งตัวไปที่ สน.พระโขนงนะครับในข้อหากันโชคทรัพย์นะครับ ซึ่งบุคคลคนนี้นะครับได้มีการแอบอ้างชื่อของพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมลมาโดยตลอดระยะเวลาเป็นปีนะครับที่เอาไปอ้างตบทรัพย์ในวงการพนันในพวกเว็บพนันออนไลน์นะครับแล้วก็ในการ เกี่ยวเรื่องของ รถหรูนะครับรถที่ติดไฟแนนซ์ นะครับแล้วก็สามารถอ้างว่าสามารถวิ่งเคลียร์คดีได้ต่างๆนานานะครับโดยที่ตำรวจ บางคนเนี่ยหลงเชื่อว่าเป็นน้องชายของพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมลจริงก็ให้การดูแลแม้กระทั่งไปเบ่งกินในสถานบันเทิงต่างๆก็กินฟรีนะครับโดยอ้างเป็นน้องชายเนี่ยนะตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ มีการอ้างชื่อผมไปด้วยก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ในการอ้างชื่อผมก็ดีอ้างชื่อของผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีในการไปกันโชคทรัพย์ผู้อื่นเนี่ยนะครับถ้าหากเราได้รับการร้องเรียนเนี่ยนะครับเราคงไม่ปล่อยเอาไว้นะครับเหมือนเช่นที่เราไปจับกุมที่หนองคายก็มีการแอบอ้างชื่อผมเนี่ยนะครับไป รีดไถเงินนะครับ ตัวผู้ใหญ่บ้านสองสามีภรรยานะครับเราก็มีการจับกุมนะครับไปแล้วนะครับหนึ่งรายแล้วก็มีการฟ้องศาลซึ่งขณะนี้ศาลได้มีคำสั่งประทับรับฟ้องมีมูลไปแล้วนะครับก็รอระหว่างผู้ต้องหาเนี่ยมาประกันตัวสองคดีนะครับคดีแรกเป็นคดีวุธปืนผิดมือนะครับคดีที่สองก็เป็นคดี ในข้อหาฉ้อโกงนะครับเงินที่ถูกแอบอ้างนะครับที่ผู้เสียหายเสียไปก็ สองแสนสาม หมื่น นะ สองแสนสามหมื่น นะครับ ซึ่งตรงนี้ การอ้างชื่อผมไปหากินเนี่ยใน วงการเนี่ยนะครับมีหลายเคสนะครับที่เราได้รับการร้องเรียนเช่น มีการที่จะมาหาผมเนี่ยต้องเสียเงินนะครับหลายพันบาทนะครับพี่น้องประชาชนคนยากจนเนี่ย นะครับก็หลงเชื่อมีการจ่ายเงินจ่ายทองให้กับพวกคนที่ต้มตุ๋นหลอกลวงนะครับว่าถ้าจะมาหาอัจฉริยะเนี่ยต้องจ่าย สามพัน นะครับถึง ห้าพัน บาทอันนี้ก็มีที่เราได้รับการร้องเรียนซึ่งเราก็มีการดำเนินคดีทั้งนั้นแหละครับกับบุคคลที่มีการแอบอ้างชื่อผมไปทำหากินมาเพราะผมเนี่ยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวมาปรึกษาผมทางโทรศัพท์ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วเราไม่เคยเก็บเงินในการที่นะครับพี่น้องคนยากจนหรือคนที่มีปัญหาเนี่ยมาพบผมนะครับที่บ้านผมก็ดีหรือที่ทำงานผมก็ดีนะครับทุกคนไม่ต้องเสียเงินนะครับไม่มีใครที่จะต้องเสียเงินให้กับ มิจฉาชีพพวกนี้นะครับเพราะว่า ผมผมแจ้งให้ทราบนะครับว่าเรา เป็นชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับโดยที่เป็นทองแท้ไม่จำเป็นจะต้องไปเก็บเงินกับ นะครับคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหยื่ออาชญากรรมอยู่แล้วนะครับคุณไม่ต้องเสียเงินนะครับแม้แต่บาทเดียวในการติดต่อประสานงานไปที่ผมโทรศัพท์ก็ คุยฟรีครับนะคุยได้สิบนาทีสิบห้านาทีถ้าเรื่องราวของคุณนะครับเป็นสิ่งที่เดือดร้อนจริงๆเราตรวจสอบแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องจริงเราก็จะทำการช่วยเหลือนะครับโดยไม่มีนะครับต้องจ่ายค่าตอบแทนถ้าหากว่าเป็นคนยากจนแต่สำหรับคนรวยนะครับผมเก็บเงินนะผมบอกให้เลยผมเก็บเงิน นะครับผมไม่มีประเภทที่ไป โทรศัพท์มาต้องจ่าย สองพัน ไปหาที่บ้านต้องจ่าย ห้าพัน อย่างนี้ไม่มีนะครับเคสนี้ก็เหมือนกัน ไปเจอตัวจริงแล้วยังไม่รู้เลยว่าผมคืออัจฉริยะนะแอบอ้างชื่อผมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าผมคืออัจฉริยะนะก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบว่า เจอหน้ายังไม่รู้เลยว่านี่คืออัจฉริยะต่อหน้านะยังไม่รู้เลยว่าผมคืออัจฉริยะ เวรจริงๆนะแต่แอบอ้างชื่อผมเนี่ยจำหน้าผมหน่อยนะเวลาเจอตัวจริงจะได้รู้ว่าเออเนี่ยคนนี้คนที่แอบอ้างเนี่ยเนี่ยอยู่หน้าของตัวเองนะครับดังนั้นจึงเรียนให้ทราบนะว่าการแอบอ้างชื่อของผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีหรือชื่อผมก็ดีไป รีดไถหรือไปกรรโชกทรัพย์นะครับผู้เสียหายนะครับเราทราบเราจับหมดนะครับนะไม่ว่าใครทั้งสิ้นเราประสานตำรวจในการดำเนินการจับกุมนะทุกรายนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่หนองคายเราก็จับนะแล้วก็ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า ในคดีของ ที่มีการ รีดไถพ่อค้าแม่ค้าชาวลาวนะครับตำรวจทั้งสามนายนะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่พลตำรวจโทยันยงเวชโอสถนะครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยก็มีคำสั่งย้ายนะครับตำรวจทั้งสามนายที่มีการนะครับข่มขู่นะครับแล้วก็เรียกรับเงินพ่อค้าแม่ค้าชาวชาวลาวที่จังหวัดหนองคายนะครับไปอยู่เป็นฝ่ายธุรการ ที่กาฬสินธุ์บ้างที่ขอนแก่นบ้าง แล้วก็อีกคนหนึ่งรู้สึกจะไปที่ อ่า อะไรนะ ไปไกลๆอยู่นะไปไปสามแห่งเนี่ยไปคนละที่ไปคนละทิศคนละทางนะครับซึ่งก็อันนี้เป็น เรื่องของการตั้งกรรมการสอบวินัยแล้วก็ถูกย้ายไปนะครับ ตาม ตำแหน่งหน้าที่ที่มีความผิดเพื่อไม่ให้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในท้องที่ในจังหวัดหนองคายอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้เนี่ย เรามีการทำงานกันมาตั้งแต่ตอนเที่ยง มีการประชุมนะครับในการที่จะมีการจับกุมนะครับผู้ต้องหารายนี้นะครับซึ่ง ผมคงไม่ต้องชี้แจงมากเพราะว่า หลักฐานที่มีทางไลน์มันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ผู้ต้องหาคนนี้เคยมีประวัติมาแล้วที่สภ.บางละมุงในการแอบอ้างเป็นบุคคลอื่นก็ถูกจับกุมมาแล้วในข้อหาฉ้อโกงโดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่นนะครับแล้วก็มีทั้งพรบเช็คนะครับนะฉ้อโกงมีสองคดีนะครับแล้วก็พรบเช็คอีกหนึ่งคดีก็เคยมีประวัติอาชญากรรมไว้นะครับจึง ไม่ต้องพูดถึงนะก็ชัดเจนครับวันนี้ในการ นะครับจับสดนะครับต้องบอกว่าจับสดนะ จับสดแบบเนี้ยเราจับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเกิดความเกรงกลัวต่อกฎหมายแล้วก็ไม่ให้ไปหลอกผู้อื่นอีกนะครับผมก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศทราบนะครับว่า เราจะบูรณาการกับตำรวจทุกหน่วยงานนะครับหากมีความผิดมีการกรรโชกข่มขู่เรียกรับเงินแบบนี้นะครับเราก็จะมีการจับสดแบบนี้แล้วก็เชิญสื่อมวลชนมาทำข่าวแล้วก็ถ่ายทอดสดให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศรับทราบแบบเขาเรียก ตลอด ในการจับกุมนะครับในการล่อจับเนี่ยนะครับจับสดเนี่ยคือจะถ่ายทอดสดๆนะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆช่องนะครับที่มาทำข่าวในคดีนี้นะครับที่ มีการจับสดนะครับ ในสถานที่ของห้างแห่งหนึ่งในในกรุงเทพมหานครนะครับในพื้นที่ของสน.พระโขนงนะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะชี้แจงให้ทราบนะครับว่า ทุกเรื่องที่เราทำเนี่ยถ้า ทำไม่ชอบด้วยกฎหมายทำไม่ถูกต้องตามกฎหมาย นะผมก็ <laughs> เต็มที่นะครับก็ต้องบอกเลยว่า ทุกเรื่องทุกราวที่เราทำนะครับเราทำเพื่อประโยชน์ของสังคมเราอยากเห็น สังคมดีขึ้น นะครับประเภทมาฟงมาเฟียเนี่ยอย่างกรณีที่มีการอ้างบังหมัดคลองตันเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นบังหมัดคลองตันนะ ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยพบเห็น ก็ไม่รู้ว่ามีตัวตนจริงไหมแต่ว่าผู้ต้องหารายนี้มีการอ้างบังหมัดคลองตันว่าสามารถอุ้มใครก็ได้นะครับที่อยากจะอุ้มเงี้ยก็ ไม่เคยเห็นนะไม่เคยรู้จักบังหมัดคลองตัน นะครับแล้วก็มีการอ้างตำรวจหลายนายนะครับซึ่งทุกคนก็บอกว่าเคยเจอนะครับแล้วก็ พบเห็นนะ นะครับ พี่น้องประชาชนครับ ในคดี ที่จะมีการเปิดเผยในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับคดีเรื่องที่มีสองสามีภรรยาถูก ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับกระบวนการใหญ่นะของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เป็นชุดสืบสวนของโรงพักทั้งพนักงานสอบสวนทั้งชุดจับกุมได้มีการนำสองสามีภรรยาไปช็อตด้วยไฟด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้าแล้วก็มีการจับกุมเด็กอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปีไปกักขังหน่วงเหนี่ยวในข้อหาพรากผู้เยาว์เนี่ย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีการเปิดตัวนะครับหลังวาเลนไทน์หนึ่งวันนะเราก็จะมีการดำเนินคดีกับตำรวจชุดจับกุมในข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์นะครับแล้วก็ ร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมีนะครับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้านะครับของตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับชุดใหญ่นะไฟกระพริบและคดีเนี้ยเป็นคดีที่ผมเชื่อว่าเป็นคดีที่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์และจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารอันนั้นรออีกไม่นานนะครับสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดเผยนะครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวโคนันเมืองไทยนะครับวันนี้เราก็มีเวลาน้อยนะครับเนื่องจากว่าผมเพิ่งกลับมาจากภารกิจที่ปคมแล้วก็ส่งตัวผู้ต้องหาไปที่สน.พระโขนงแล้วนะครับก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าไม่หากมีการแอบอ้างชื่อผมเนี่ยไปทำหากินอะไรก็แล้วแต่ เบอร์โทรศัพท์นะครับสามารถกดหาของผมได้ในอินเทอร์เน็ตก็จะได้เบอร์โทรผมแล้วก็แจ้งให้ผมทราบนะครับเราจะนะมีการดำเนินการตามกฎหมายทุกทั้งสิ้นนะครับ อืม ก็สำหรับใครที่ นะครับ ชอบผมก็มาติดตามใครไม่ชอบผมก็ก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคือคนรักผมก็มีคนไม่รักผมก็มีนะคุณจะติดตามไม่ติดตามผมไม่ได้ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าหนึ่ง YouTube นี่เราไม่ได้ทำเพื่อเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เราไม่ได้มีการได้ประโยชน์จากการโฆษณาของ YouTube นะครับของโคนันเมืองไทยนะดังนั้นเนี่ยคุณจะติดตามหรือไม่ติดตามผมไม่มายนะครับคุณเป็นแฟนคลับใครก็เป็นเป็นไปผมยืนยันนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะผมไม่พูดนะครับเพราะว่า ทุกเรื่องนะนะครับมันเป็นเรื่องของการสมประโยชน์บางอย่างนะแต่สำหรับเราเนี่ยถึงแม้เราจะเหลือหนึ่งเดียวในเมืองไทยก็คือโคนันเมืองไทยเราก็จะทำของเราหน้าที่ของเราทองก็คือทองนะครับเราไม่ใช่เป็นพวก เรียกอะไรไม่ใช่ทองม้วน ไม่ใช่ นะไม่ใช่ทองเปลวแต่เราคือทองคำแท้นะครับไม่ใช่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมีจุดยืนของเรามาโดยตลอดเวลาเราไม่ใช่นะครับจิ้งจกเปลี่ยนสีกลับไปกลับมานะครับผมยืนยันนะครับว่าผมอยู่ในวงการนี้มาสิบปีนะครับประวัติเราเนี่ยนะครับไม่เคยเสียหายนะไม่เคยด่างพร้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีผู้ใหญ่เนี่ยให้ความเมตตาผมเนี่ยจำนวนมากในการทำงานควบคู่กับชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับผมไม่ต้องไปแอบอ้างใครนะครับผมก็ทำงานพี่น้องประชาชนเห็นนะครับแล้วผมบอกแล้วว่า ผมไม่เคยสนใจเรื่องที่ไร้สาระเรื่องผัวผัวเมียเมียผมไม่สนใจผมทำอย่างเดียวคือคดีใหญ่ๆคดีที่นะครับจับเห็นให้เห็นเลยจับสดๆนะครับโดยการแอบอ้างชื่อผมเนี่ยผมจับอยู่แล้วไม่ว่าใครนะครับมาแอบอ้างชื่อผมไปหากินผมจับหมดนะทุกเรื่องทุกราวเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ดูเอาเองนะครับสิบปีที่ผ่านมานะครับโคนันเมืองไทยกว่าจะมาเป็นโคนันเมืองไทยไม่ใช่เป็นง่ายๆนะครับเราอยู่ด้วยความยากลำบากเสี่ยงชีวิตเสี่ยงอันตรายนะครับแล้วเสี่ยงติดคุกติดตารางทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของผมนะเป็นเรื่องของประชาชนคนยากจนเป็นเรื่องของการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเสือเพื่อชาตินะครับเป็นการเสือเพื่อชาติแล้วก็ทำงานเพื่อประชาชน จริงๆผมอยู่เฉยๆของผมก็ได้นะครับมันไม่ใช่ไม่ใช่ผมต้องลำบากอะไรตอนชั่วโมงนี้ผมอยู่อย่างสบายไม่ได้ลำบากอะไรแต่ ขึ้นหลังเสือมาสิบปีแล้วนะก็ไม่อยากจะลงหลังเสือแบบแบบนี้อยากอยู่ จนกว่าจะหมดลมหายใจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนยากจน เรานะครับอยู่ในวงการนี้มาสิบปี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ให้ความเอ็นดูผมให้ความรักเมตตาผมทำงานเพื่อชาติเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อแผ่นดินมาตลอดเวลาสิบปีผลงานไปที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็คนยากจนเนี่ยไปตรวจสอบได้นะครับผมไม่เคยเก็บเงินอยู่แล้วคนยากจนนะครับมีแต่ลงทุนให้นะครับมีแต่ลงทุนให้ นะสำหรับคนรวยเนี่ย ผมเก็บอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งคุณมีเงินคุณไม่ได้ยากจนนะทุกๆเคสเนี่ยไปดูได้นะครับหลายๆเคสหลายๆเรื่องหลายๆราว นะครับสังคมเห็นนะสื่อมวลชนเห็นผมไม่จำเป็นต้องออกสื่อนะครับ เพราะว่าหนึ่งการออกสื่อ อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีคดีเนี่ยการออกสื่อก็ไม่ใช่เป็นผลดีมันจะเป็นจุดที่เวลาเขาเอาไปใช้อ้างอิงในศาลเนี่ยเขามักจะเอาเอกสารของเราที่เราออกสื่อนั่นแหละมามัดตัวเราในการที่อ้างว่าเราพูดวันนั้นพูดวันนี้นะซึ่งทำให้เราเนี่ยทำงานยากนะครับซึ่งมันมีการพูดออกไปแล้วมันจะไม่สามารถที่จะ กลับคืนนะหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้นี่คือจุดอ่อนของการออกสื่อมวลชน ผมถึงไม่อยากออกสื่อนะแล้วผมก็ฝากไปถึงนะครับคนที่คิดว่าการออกสื่อแล้วจะได้ประโยชน์ก็ออกไปนะอย่างเช่นตัวอย่างวันเนี้ย ไปไปไปอ้างว่ามีการปล่อย มีการไปกู้เงินนอกระบบสามสิบเจ็ดล้าน นะคิดดอกเบี้ย สองจุดห้า แต่ตัวเองเอามาปล่อยสามบาทอย่างเงี้ยผมถามพี่น้องประชาชนคนแบบนี้มันน่าช่วยหรือคุณไปกู้เงินเข้ามาสามสิบเจ็ดล้านดอกเบี้ย สองจุดห้า แต่คุณเอามาปล่อยคนอื่นสามบาท แล้วคุณก็ไม่ยอมจ่ายเขานะแล้วคุณก็บอกว่ามาถูกข่มขู่อุ้มอะไรต่างๆเหล่านี้ นะพี่น้องประชาชนคิดดูสิคนธรรมดาคนหนึ่งสามารถไปกู้เงินได้ตั้งสามสิบเจ็ดล้านเอามาปล่อยดอกเบี้ยผลต่างห้าสิบตังค์ นะครับคนแบบนี้มันน่าช่วยไหมเนี่ยสังคมต้องต้องพิจารณาครับว่า ลักษณะแบบนี้เนี่ย นะมาร้องเนี่ยให้ตำรวจช่วยเนี่ยมันน่าช่วยไหม นะครับอันนี้ผมอยากให้พิจารณาอย่างเคสที่เราทำเนี่ยเป็นเคสที่ชาวบ้านถูกรังแกถูกกระทำทั้งนั้นแหละนะครับไม่ใช่ว่ามีการกลั่นแกล้งหรือมีการใส่ใส่ร้ายตำรวจหรือมีการนะครับ เป็นการปรุงแต่งเสริมแต่งหรือทำเป็นบทละครขึ้นมาเป็นซีรีส์นะ เราอยู่มาถึงอายุห้าสิบห้าปี นะครับ มันไม่เห็นมีใครมา จะบอกผมอายุแยงตะแคงรั่วหรือไปสร้างความปั่นป่วนให้กับผู้ใดเลยนะเราอยู่ในวงการนี้เรามาตั้งห้าสิบห้าจนจนผมอายุห้าสิบห้าปีเนี่ยนะผมก็ทำงานของผมมาโดยตลอดแล้วก็วันแมนโชว์ตลอดรองเท้าผ้าใบเสื้อขาวนะกางเกงยีนนะครับก็ทำงานอย่างนี้มาตลอดเวลาเก้าปีสิบปีพี่น้องประชาชนก็เห็นนะครับผมบอกแล้วว่าคดีชมพู่เนี่ย ผมยังยืนยันนะครับว่าคดีชมพู่ต้องได้รับความเป็นธรรมเด็กตัวน้อยๆอายุ สองสาม ขวบเนี่ยผู้ต้องหาต้องได้รับความเป็นผู้ต้องหาเนี่ยต้องถูกเอามาลงโทษตามกฎหมายนะทุกๆคดีผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครกล้าทำเหมือนผมหรอกนะแล้วก็ทุกคนเนี่ยกลัวตายแล้วก็เสี่ยงอันตรายแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้ฟรีครับไม่ได้เสียตังค์นะดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนก็ลองพิจารณาดูใครรักผมก็มาฟังใครไม่รักผมชอบผมก็ไม่ต้องมาด่าผมนะคุณอยู่เพจ นะ เอฟ ซี ไหนคุณก็ไปคุณไม่ต้องมาด่าผมในเพจของผมนะครับเมื่อคุณมาด่าผมในเพจของผมผมก็บล็อกแค่นั้นเองนะ นะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะที่มาฟังเรื่องราวเฉพาะกิจซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับจะมีการไลฟ์สดนะครับในวันที่มีการเปิดตัว นะครับแพะความผิดที่ไม่ได้ก่อนะครับที่ถูกตำรวจนะครับจำนวนมากเนี่ย ทรมานด้วยการใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าแล้วก็มีการเอาเด็กผู้หญิงอายุ สิบสอง สิบสี่ ไปกักขังเพื่อเป็นตัวประกันนะครับอันเนี้ยน่าสนใจน่าติดตามสัปดาห์หน้านะครับเรามาพบกันสวัสดีครับ